ให้นักเรียนทุกคนนะคะเอากระดาษคนละหนึ่งแผ่นขึ้นมาแล้วก็ ตีตารางนะคะให้อยู่ในรูปแบบนี้ ห้าช่อง ทั้งหมดยี่สิบห้าช่องทำได้ไหม แล้วก็ตีออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เอาให้ได้ทั้งหมดยี่สิบห้าช่อง ทำได้ไหมขีดเลยขีดเลยแล้วก็ อ่าได้ค่ะแล้วก็ตีตารางออกมาเป็นทั้งหมดยี่สิบห้าช่องแล้วก็เดี๋ยวฟังก่อนฟังก่อนแล้วก็เสร็จนี้ เดี๋ยวครูจะให้พวกเรานั้นเขียนตัวเลขจำนวนเต็มรู้จักจำนวนเต็มหรือยัง อ่าเอาจำนวนเต็มหนึ่งถึงยี่สิบห้า ในช่องนี้เราจะเขียนหนึ่งตรงไหนก็ได้ ให้หนึ่งให้ครบยี่สิบห้าเข้าใจไหม สมมติว่าเขียนหนึ่งตรงนี้สองตรงนี้สามตรงนี้ตรงไหนก็ได้แต่ในช่องนี้ต้องครบหนึ่งถึงยี่สิบห้า เข้าใจไหมคะ อ่าเขียนเลยเขียนเลย เขียนหนึ่งให้ครบหนึ่งถึงยี่สิบห้าเดี๋ยวเราจะมีเกมให้เล่น แล้วก็ถ้าใครชนะเดี๋ยวครูมีรางวัลให้ด้วย อ่าถ้างั้นรีบทำเร็ว ด้านบนห้าด้านล่างห้าแล้วก็ทั้งหมดเป็นยี่สิบห้าช่อง มา หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่าห้าแถว อืม ถ้าถ้าใครเขียนเสร็จแล้วถ้าใครตีตารางเสร็จแล้วก็เขียนตัวเลขหนึ่งถึงยี่สิบห้าจะเขียนตรงไหนก็ได้ให้มันอยู่ในในช่องนี้ในช่องยี่สิบห้าช่องนี้ ตรงไหนก็ได้ไม่จำเป็นที่ต้องเรียงหนึ่งสองสามสี่ห้าไปแต่ผสมกันก็ได้เขียนให้เป็นตัวเลขที่มั่ว เขียนจำนวนเต็ม อ่าเขียนเลย มีใครเคยเล่นหรือยังเกมแบบนี้ เวลาไป ไปงานอะไรแล้วนะงานกาชาดหรือว่างานวัด ก็จะมีที่ว่าชิงรางวัลเป็นตุ๊กตาอะไรเออนั่นแหละ ห้ามซ้ำกันนะหนึ่งถึงยี่สิบห้า เขียนมั่วๆเลยไม่หลงเลย
ตายเลยล่ะเล่อยู่มั้ง กูจะได้นะละกู ตายคุณ
ทำยัง
ทำแล้ว
ไหน
รู้
เอาเขียนเร็ว นับเลขให้ถูกนะหนึ่งถึงยี่สิบห้า
กูเดินไม่ต้องนะกู ผมก็เดินนี่ก็ตายนี่ไง
ถ่ายเราด้วยก็ได้ นั่งดีๆนะ เอาเขียนเร็วหนึ่งถึงยี่สิบห้า
ก็ตายถึงไงไอ้เป็นเด็กก็ตายมึงมองไม่เห็นเลยกองดำ
อย่าให้หลงนะ
ตายเลยล่ะเล่อยู่มั้ง ถ้าเขียนไม่ออกตามตู้ กูจะได้นะละกู ตายคุณ
ทำยัง
ทำแล้ว
ไหน
รู้
เอาเขียนเร็ว นับเลขให้ถูกนะหนึ่งถึงยี่สิบห้า
กูเดินไม่ต้องนะกูพวกกูเดินนี่ก็ตายนี่ไง
ถ่ายเราด้วยก็ได้
อยากดู
นั่งดีๆนะ เอาเขียนเร็วหนึ่งถึงยี่สิบห้า
ก็ตายถึงไงไอ้เป็นเด็กก็ตายมองไม่เห็นเลยกองดำ
ห้องนี้ใครเป็นหัวหน้าห้อง เอาดีๆใครเป็นหัวหน้าห้องยกมือขึ้น เสร็จหรือยัง เอานะ แล้วก็เดี๋ยวครูจะให้หัวหน้าห้องเป็นคนจับฉลากก่อนคนแรกแล้วถ้าเกิดว่าได้ตัวอะไรสมมติว่าหัวหน้าห้องหยิบได้หมายเลขหนึ่ง เราก็กาหมายเลขหนึ่งที่เป็นของเรานะเข้าใจไหมแล้วก็ เมื่อกาเสร็จแล้ว ก็คือ ให้อยู่ให้อยู่แนวไหนก็ได้นะอาจจะเป็นแนวแนวนอนแบบนี้หรือว่าแนวตั้งอย่างนี้หรือว่าเฉียงลงมาอย่างนี้ก็ได้ทะเยงลงมาแบบนี้ก็ได้ถ้าใครครบห้าตัวแล้วใครใครครบกาครบห้าตัวแล้วใช่ไหมให้บอกว่าบิงโก้แสดงว่าคนนั้นชนะเราก็จะยุติเกมทันทีเข้าใจไหมคะ อ่า เข้าใจยัง อ่าพอไหมนะ เดี๋ยวให้หัวหน้า อ้าวมีเพื่อนได้แล้ว อ่าเดี๋ยวจะให้อีกคนนึงให้อีกคนนึงนะ แปด อะไร อ๋อจะหยิบมั่ง อย่าดู อ่ะยี่สิบสาม ยี่สิบสาม อ่ะ สุดท้ายสุดท้ายนะ เลขแปด ใครได้ โอเค แล้วที่พวกเราเขียนลงไปในช่อง ยี่สิบห้าช่องนี้เป็นจำนวนเต็มอะไร